บ วันนี้น้องภูผาอยู่กันที่
รักนาคาเฟ่
โอเคเรา
ทางเข้าอยู่ไหนครับ
อยู่ตรงไหนภูผาพาเพื่อนๆไปสิไป
ตรงนู้น
เอ้ย
ลูกเจี๊ยบเหรอ เอาไปเลี้ยงที่บ้านดีกว่าไหม ฉันเอาไปเลี้ยงที่บ้านดีกว่าไหม
โอ้ลูกเจี๊ยบมาเว้ย
ไม่ใช่
หินอะไร อลาสก้าบาเบอร์ อ๋อ ชี้สั่นกระดิ่ง สั่นกระดิ่ง อ๋อ นก ให้คุณแม่ไปเรียกคนขับมาให้ ใช่ น้องภูผาก็พาไปเล่น ที่รางรถไฟแล้วนะครับ โอ้โห เป็นไง ดีใจไหม ดีใจลงอันนี้เลย นี่ โอเค ไปลงเลย
แต่เรายังไม่ขึ้น
ชอบไหม จะนั่งกับเราไหม
อ่า ไปนั่งกับคุณแม่
หยุดจะตกน้ำ ให้พ่ออุ้มสุโอเคเธอจะนั่งรอรถไฟเหรอ
โอ้โห นั่งรอรถไฟ โอ้โห
นี่นั่งแบบเท่ๆดิ
เฮ้ยฉันลืมบนรางสะพานดำนะ
ค่อยๆโอเค
ไหนไปยืนบนรางดิ
หมาแม่เตะหอยลงน้ำดู หอยมันขึ้นมาเงียบ
อ่า ไปยืนนี่เร็ว เดี๋ยวเราถ่ายรูปให้ มาหันมา
ฝั่งนึง เฮ้ยฉันขอ
เหมือนสะพานดำที่นี่เลยไหมที่เราไปดูมาไหม
เหมือนในกระพานข้ามแม่น้ำแควที่เป็นสงครามโลกครั้งที่สองเลยอ่ะ
โอเค
เรารู้จักไอ้นางพันญี่ปุ่นคนนั้นอะ
โอ้ อ๋อ
ใช่
จริงเหรอ
จริงมัน
ฉันก็ว่าเหมือน
โหโคตรเหนื่อยน่ะ
เหมือนไหม
นี่มันโลกสงครามเหรอเนี่ย
อืม
หือ
ผ่านไหม
ที่เปิดระเบิดเลยใช่ไหม อ้าวหัวหินนี่สถานี
อ้าว เรามาถึงหัวหินแล้วเหรอ
โอ้มีประจวบมีชุมพรด้วยอะดูสิ
หัวชุมพร
ใช่
จริงด้วย พ่อครับ
ครับ
ค่าตั๋วรถไฟกี่บาทรถไฟจิ๋ว
ไปขึ้นเลยไหม
ไปไปขึ้น
ไป
โห ดูรางเหล็กดิ มันเป็นสนิมหมดแล้ว
อันนี้เหรอมันเป็นตัวสลับโบกี้เหรอ
เออไม่ใช่มันไม่ใช่ตัวรางมันคือแบบ มันเป็นสนิมหมดแล้วอะรางรถไฟอะ
อ๋อ
นี่คือเหยียบได้ใช่ไหม
ครับผม โอเคสวยงามไหมที่นี่
สวยงามอะ
ที่นี่เป็นไงบ้าง ถูกใจไหม
ใจฉันได้หนึ่งนิ้ว
อ๋อ
ต้องรอรถไฟอ่ะ
ใช่สิเรารอรถไฟมารับเราแหละเราจะกลับบ้านอ่ะเดี๋ยวเธอล่ะ ตรงนี้มาตรงนี้ค่ะตรงนี้ร้อน
งั้นงั้นเราขอขึ้นก่อน
ขึ้นอะไร
อะไรอะไรอ่ะ ไหนอ่ะ
ที่นั่งฟักไข่หรือเปล่า
ไก่ร้องไง ไก่ร้องไง
โอ้โหลูกเจี๊ยบ
อะไรลูกเจี๊ยบเหรอ
เจ็บเจ็บเจ็บ
เอาไปเลี้ยงที่บ้านดีกว่าไหม ฉันเอาไปเลี้ยงที่บ้านดีกว่าไหม
โอ้ลูกเจี๊ยบมาเว้ย
ไม่ใช่ ไม่ไงรถไฟ ไอ้เพิ่งเราไปดูห้องคนขับกันไหม
มาคุณแม่อุ้มขึ้นมา
มาครับ
โอ้
เราไปดูห้องคนขับกันกันไหม
ไปไปดูนี่ถังขยะถังขยะอยู่นี่
อ่ะไปนั่งรถไฟไป
ไปดูห้องคนขับก่อน
อ่าไปเดินเลย โอ้โห เทพ อ่าไปเดินริมนู้น
โอ้แม่
เดินทางนี้
ฉันว่าฉันเดินได้คนเดียว
อ่าเดินทางนู้นแล้วทางนู้น เดินมาทางนู้น คุณผาดูนกนี่ นกอยู่ใกล้เลย นี่ตรงนี้ นกเขา
พ่อบังมันบัง
นี่เห็นนกยัง เห็นนกใกล้ยัง นี่อยู่นี่ นกอยู่นี่
ก็เห็นแล้ว
อุ้ยน้องผาเดินทางเดียว
อ่าภูผากลับไปแล้วนะครับ
ระวังรถ
ก่อนว่าตรงไหนมันล้ออ่ะมันตกราง
ตรงไหนครับ แล้วตรงไหนตกรางครับ
ไม่รู้ว่าจะตกกัน
อืม มันจะมีล้อที่มันตกรางใช่ไหม
ที่ฉันไม่ใช่คิดนี้
อ๋อ มันเป็นต่อโบกี้ได้เนาะ
พูดได้
อ๋อ มุดได้เหรอ แล้วหัวเข้าได้ไหม
ไม่ได้
อ๋อ หัวเข้าไม่ได้เนาะ
แต่ที่มัน ขอแกฉันเอากับดักมาวางบนรางคือหิน
หินอะไร
หินอบาสกา
หินบาซูก้าไปเดินเลย
มันมีมด
เฮ้ย เราเดินข้ามตรงนี้ได้เหรอ ตัวเล็กเหรอ อืม ซนนะครับ เริ่มซนนะครับ เริ่มซนอ่ะ เดินตรงเลย ไปเดินทางนี้ดูมั่ง หมา
ว่าช่วงนั้นแหละ ว่าฉันบอกแล้วว่ามันขยับได้
เขย่าได้ไหม
ได้แม่ฉันต้องดู
อืม
ว่านี่
อ๋อ ที่สั่นกระดิ่ง ที่สั่นกระดิ่ง อ๋อ โน โน ไม่เข้าไหม โน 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 ไม่เข้าข้างใน โอเค ถูกใจไหม โอเค
สั่นกระดิ่ง
ครับ อืมเช็ครถไฟเลย มาเช็ครถไฟ อันนี้รุ่นอะไรเนี่ย
รุ่นใหม่
รุ่นใหม่ชื่อว่า
เอ เซโค
ฮะ
เอเซโค
อลิเซโค
ใช่ โห ถ้ารุ่นนี้มีโซ่
มีโซ่ตรงไหนครับ
มีครับ
อ๋อ โซ่มันเลอะน้ำมันด้วยนะ
ใช่
ระวังโดนนะ
เนี่ยดูนะ
เออจาระบีด้วย
พ่อมีตัวต่อดู
อ่า มีที่กวาดหิมะไหม ตรงไหนที่กวาดหิมะ ใช่ตรงนี้หรือเปล่า แหลมแหลมนี่หรือเปล่า
ใช่
อ๋อ ไว้กวาดหิมะเหรอ อ๋อ วูดวูด โอ้โห ดู อันนี้คือสำรวจเต็มที่เลยนะ เฮ้ย ตายแล้ว <laughs> ตายแล้วว่ะ <laughs> ตายแล้วว่ะ โอเค โอ้อย่าไปหยิบเขา ช่างเขา <laughs> เอาแล้วว่ะ ไหนๆสุดยอด เป็นไง ถูกใจยัง ถูกใจ โนไม่เข้าไปตรงนี้ห้ามเข้า พื้นที่ของคนขับ
รถไฟจะออกแล้ว
โอ้โห รถไฟจะออกแล้วครับ เพื่อนๆลองดู
ยังไม่ออกนะครับ
เพื่อนๆลองดู
อันนี้คือ
เป็นตัวต่อโบกี้ไง ลากโบกี้
นี่คือที่การชนที่การชนหิมะ
เหรอ
เราดูธงนี่
อืมธงประเทศอะไรเนี่ย
ประเทศไทยเรา
ประเทศไทยมีกี่สี ธงประเทศไทยมีกี่สีครับ
หนึ่งสองสาม
มีทั้งหมดกี่สีครับ
สาม
สามสีนะ มีสีอะไรบ้างครับ
สีแดงกับสีขาวกับสีน้ำเงิน
โอเค เก่งมาก ธงประเทศไทย ประเทศไทยร้องไงนะ เพลงชาติอ่ะ
ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทยเป็นประชารัฐขอขอเพลงแค่นี้ก่อน
โอเคครับผม โอเค เจ็บคอนะ วันนี้เจ็บคออยู่ มีนักร้องเจ็บคอนะครับ
พอดูทองอันนี้ดิมันดิ้น
ใช่ อันนี้เหมือน ในเรื่องรถไฟไทยเลยใช่ไหม เพลงรถไฟไทยอ่ะ ที่ร้องว่าไงนะ รถไฟไทย ตัวอะไร ตัวอะไรกัด
ไม่ได้
อ๋อ ไม่มีนะ โอเคนะพ่อนึกว่าตัวอะไรกัด
แค่เห็น แค่เห็นมาตรงนี้
อ๋อ มันบินมาใช่ไหม พ่อเห็นอยู่ ภูผาถ้าบ้านเรามีรถไฟอย่างนี้ดีไหม
ดี
บ้านเรามีเล่นทุกวันเลยไหม ไปยังอยากขึ้นยัง อยากขึ้นรถไฟยัง ให้คุณแม่ไปเรียกคนขับมาให้ ใช่ โอเค
และพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ น้องภูผาจะพาเพื่อนๆมาที่ไหน ติดตามได้ใน อี พี ต่อไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
อ้าวภูผาดูรถไฟอยู่นะครับเพื่อนๆดู
ดูโลกของมันนะคะพ่อ
ใช่ล้อเป็นยังไงครับ
ใหญ่ครับ
อ๋อติดฉากใหญ่ครับเพื่อนๆดูครับ รถไฟคันจิ๋ว คนไหนจะขึ้นครับ เด็กคนไหนครับ นี้ครับ โอ้ข้างบนลมเย็นสบายไหม กินนมป่ะ เดี๋ยวพ่อเอานมมาให้เอาเปล่า อยากลงนะ อ๋ออยากไปขึ้นแล้วเหรอ